เครื่องเราก็จะหยิบมาใส่ด้านฝากระโปรงปักอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นชิ้นด้านหน้าฝากระโปรงประตูประตูหน้าซ้ายประตูหลังหลังซ้ายฝากระโปรงท้ายใส่เข้าไปโอเคอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของรถนะครับแค่นี้เนี่ยรถก็สามารถที่จะเดินทางได้แล้วนะครับเข้ามาในบ้านนี้นะครับก็จะเจอกับ มันจะแวะแบบแบบใหญ่ๆ โอ้เต็มแล้วตอนนี้น้ำเราเต็มอะไรเราเต็มแล้ว ครับทุกคนอยู่ใน a d u s t y Trip นะครับเป็นเกมที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ก็คือให้เราเนี่ยออกทริปกับเพื่อนๆช่วยกันประกอบรถและเอาชีวิตรอดไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ครับก็เคยเล่นไปบ้างแล้วนะแต่ว่ามันเป็นรถแบบคลาสสิกซึ่งวันนี้ผมจะซื้อ Flame Truck ซึ่งมันบอกว่าจะแรงขึ้นเร็วขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพื่อที่เราจะได้ผจญภัย เพื่อที่เราจะได้ผจญภัยไปแบบรวดเร็วนะครับโอเคจากนั้นเราก็ไป ชอบเออหลุด
อุ๊ยมันมี stamina แล้วก็มีความหิวด้วยอ่ะพี่ย่า
อุ้ยแล้วใครมัน
และนี่ก็คือรถของเรานั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องบิวบิวรถของเราโดยเอาองค์ประกอบรถเรามาใส่นะครับซึ่งเราสามารถเลือกรถได้สามแบบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าทุกคนไม่ได้ซื้อ game pass เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ยจะมีแค่สองนะครับก็จะมีแค่คันด้านหน้านี้กับรถตู้หลังบ้านซึ่งไอ้รถด้านขวานี้จะเป็นรถ game pass ครับซึ่งมันจะแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อายุลองทำดู
ได้อ่ะหนูใส่ล้อไปละ
อ่าใช่นั่นแหละใส่มันให้หมดเลยอุปกรณ์ของเราในการใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเครื่องเราก็จะหยิบมาใส่ด้านฝากระโปรงปักอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นชิ้นด้านหน้าฝากระโปรงประตูประตูหน้าซ้ายประตูหลัง หลังซ้ายฝากระโปรงท้ายใส่เข้าไปเอาคุณแน็กใส่เลย ฝากระโปรงขวา แล้วก็ฝากระโปรงหน้าโอเคองค์ประกอบสำคัญเนี่ย
หนูใส่ล้อหนูใส่ล้อ
เฮ้ยคุณแน็กอันนี้หม้อน้ำหม้อน้ำมันจำเป็นนะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงก่อนคุณแน็กเอาหม้อน้ำมาใส่
โอเค
โอเค อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของรถนะครับแค่นี้เนี่ยรถก็สามารถที่จะเดินทางได้แล้วนะครับเฮ้ยหม้อน้ำพี่ว่าเตรียมไปไว้ดีกว่าหลังรถเลยหลังรถเลยเข้ามาข้างหลังแล้วกดเซตเพื่อให้ของมันติดกับรถ กดเซต เออให้มันติดกับรถทีนี้เราจะมีพวกของ spare ก็คือไอ้พวกเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องเครื่องอื่นๆเนี่ยเราไปหยิบมาใส่ให้หมดเลยน้ำมันเนี่ยเตรียมดับไว้ให้สวยงามเราจะไปให้ไกลที่สุดไฟหน้ารถเรา
การที่จะไปเราต้องมีอาหารด้วยค่ะพี่ย่า
ใช่แล้วหลังรถเลยน้องเฮ้ยแล้วเฮ้ยใครสอนให้เอาอาหารใส่ใต้กระโปรงเนี่ย หลังรถน้อง
ก็ กองทัพต้องเดินด้วยท้องรถต้องเดินด้วยแฮมเบอร์เกอร์ไงพี่ย่า
ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถของผม game pass ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับไฟหน้ามันใส่ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นรถแบบเนี้ยมันจะใส่ไฟหน้าได้และการเปิดไฟหน้าของรถในเกมนี้เนี่ยมันช่างแปลกประหลาดครับคือต้องถอดรถถอดไฟหน้าแล้วมันต้องคลิกทีหนึ่งอ่ะ เนี่ย เนี่ยเพื่อเปิด แล้วแต่รถเรามันใส่ได้ปะเฮ้ยฮะ ใส่เงี้ย โอเคเนี่ย
เฮ้ยหนู
เฮ้ยใส่หน้าอย่างสวย
หนูคิดว่าอันนี้ก็น่าจะจำเป็นหรือเปล่าพี่อา
ไม่น่าใส่ได้
กันชนกันชน
อันนี้ก็จำเป็นนะทุกคนเราจะต้องเตรียมเอาไว้เพราะว่าข้างในมันอันตรายข้างในมันอันตรายใช่ไหมโบ
ไหนโอ้ my god what is this
เราจะเอาปืนของเราเนี่ยไว้ข้างบนตรงนี้นะนี่ รถแบบโคตร hardcore เราจะไปผจญภัยกันแล้วทุกคนตอนนี้พร้อมมากแล้วเป็นช่วงดึก โบมาอ่า
อย่าลืมอย่าลืมว่าเบรกมือลงนะครับเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะผมเอาเบรกมือลงก่อน โอเค เฮ้ย
ไม่ติด
รถเราสมาร์ทไม่ติดเนื่องจากสาเหตุอะไรวะ
หนึ่ง
Two thousand years later.
ไหนดูดิเติมได้จริงปะ
นี่ไงเก้าลิตรเก้าลิตร
ขยับหน่อย โอเคงั้นขอปิดเลยไม่ต้องใส่เพิ่มก่อนลองสตาร์ทเครื่องก่อน เออ
เฮ้ย ติดแล้วพี่อา
เออโอเคครับทุกคนรถตอนนี้ก็เหมือนเป๊ะเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สตาร์ทได้แล้วไม่ bug ละเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรนะครับก็เลยออกเข้าใหม่กันแล้วก็ประกอบใหม่กันหมดนะครับแต่ก็เหมือนเดิมเป๊ะก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะออกทริปนี้เนี่ยได้ทั้งหมดกี่เมตรกันโอเค นะครับเข้ารถแล้วก็เอามือปิดประตู ปัก สวยงามขึ้นเลยครับผู้โดยสาร
หนูพร้อมแล้วค่ะพี่หนูพร้อมแล้วค่ะ
โอเคหลังสองหน้าสองสตาร์ทรถครับ นี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องดูความร้อนตรงนี้ด้วยนะครับน้ำมันอยู่นี้ความร้อนอยู่นี้เกณฑ์ความร้อนอยู่ข้างบนถ้าหากว่าใกล้ถึงแดงๆเราก็ต้องหยุดนะครับส่วนตรงนี้คือน้ำมันเครื่องโอเคเราต้องเอา
พี่อ่ะ
เบรกมือลง เอ้ยรถแรงรถแรงรถแรง
แล้วถ้าเกิดเอาขึ้นจะเป็นยังไงอะพี่อ่ะ
อ่า
มันก็จะ
มันเปลืองน้ำมัน เอรถแรงรถแรงนะครับเราจะซิ่ง เอ้ยอย่างเอาอะ เอออย่าเปิดประตู
ว้าว
ใครเปิดประตู
ใครเปิดประตูว่าหนาว โอเคฮะตอนนี้เราลองเลี้ยงเลี้ยงไปคุณแอกฝากดูน้ำมันด้วยนะข้างหลังอ่ะอุ้ยรถโคตรแรง
ได้ได้ครับได้
ตอนนี้เราวิ่งอยู่เท่าไหร่ร้อยยี่ยังแรงได้อีกปะ
อุ้ยเริ่มมือแล้วพี่
มันมืดเร็วจังอ่ะ
พอรถเราแรงไงพี่
อายุมันเกี่ยวอะไรกับรถเราแรงนี่รถเราขี่ผ่านการ
โอ้ย
เหี้ย
เวลา
อะไรคือเสียงอะไรอ่ะอุ้ยสตอมเหรอ
ฟ้าผ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรเอาเราลงเว้ยตอนนี้เกิดฟ้าฝนฟ้าคะนอง <laughs> เราโดนฟ้าผ่านะครับ โอ้ยลืมดูความร้อนความร้อนมันร้อนเกิน
ชนพี่อ่ะ
ความร้อนร้อนเกิน
สามารถพลิกรถได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโบเอาปืนยิงแม่งก่อนดิ
พี่ถ้าโดนไฟเผาป่ะโอ้ตกใจหมด
โบเอา เบอร์เอาปืนยิงมาก่อนมันมันมันมีโจร
ผมพยายามปิดหยิบอยู่โอเค
หยิบรถได้พี่หยิบรถ
จะ
ใส่มันเลย
ได้
ไอ้หลอนเนี่ย
มีอีกตัวพี่
สวยน้อง
ตาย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 
Two hours later.
ทีนี้เช็คน้ำมันเครื่องหน่อยดิ
สุดยอดไปเลยพี่ สิบหกพี่
ออยโอ้ยน้ำหน้าหน้าร้อนแล้วหมดแหละแล้วก็ออยยังเหลืออยู่ทีนี้เครื่องมันจะฮีทต้องขี่ไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ให้ความร้อนมันเกินถ้าจะร้อนก็ต้องหยุดไปต่อทุกคนเคความร้อนนะครับอย่าให้เกินไหลเอา
ในนี้ไม่มีนะ
ไหลเอา
โอ้โหตึงเวอร์
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ถ้าชนก็คือล้อหลุดอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะบ้านวะ
หุยมีแสงสว่างด้วยพี่ย่า
เฮ้ย เราเจอเข้ากับบ้านหนึ่งหลังครับซึ่งมีถังน้ำอยู่ด้านในหรือเปล่า ก็ต้องลงไปสำรวจกัน
พี่แน่ๆมีน้ำมันพี่ย่ามีปืนด้วย
สวย โอ้ยอย่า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 โดนระเบิดนะอันตรายอันตรายเหลือเกิน ด้านในเอ้ยโบกเคลียร์ด้านในก่อนน้อง เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ถังดำๆเนี่ย
เออใครใครถือปืนอ่ะ โอเคผมเอง ต้องให้ถึงมือพี่
เติมน้ำมันไหมพี่ย่า
ผมกำลังลำลำดาบใส่มันชอบชอบ
เออเออเออ แค่นั้นจบ อุ้ยเครื่อง วี แปด คุณแอ๊กข้างหลัง
หุย
ไหน
สายุ
เครื่อง วีแปด
ค่ะพี่ย่า ว่าไหมพี่โบก
แรงขึ้นอีก
สายุอยู่ไหน
แต่ยุเราจะเพิ่งเติมน้องเราจะต้องถ่ายน้ำมันเพราะว่าเราได้เครื่อง วี แปด มาเอา
หนูเติมไปแล้วอ่ะ
สายุใส่ออยเข้าไปหรอ
<laughs> อ้าวมันไม่ใช่น้ำมันเหรอพี่ย่า
คือเราต้องดูก่อนว่าเราจะใส่อะไรไปคุณแอ๊กดูดีเท่ากับน้ำมันที่มีคือต้องทิ้งหมดเลยนะ
ไม่ได้เหรอ มันอาจจะขี่ได้
เดิน เดิน สายุเดินโอ้โห สายุ สายุห้ามยุ่งกับระบบ
ก็มันเหมือนถังน้ำมัน
ห้ามยุ่งกับระบบของเหลวภายในรถทุกชนิดแค่ไปดูพวกของกินเฮ้ยระเบิด ใคร
อะไรอะไรคืออะไรอะไร
ใครจุดระเบิดอ่ะน่ะบอกเป็นไรน้อง
อะไร
ทำไมตัวเขียวงี้
นั่นดิทำไมผมตัวตัวตัวเขียวแล้วผมก็มีอะไรสีเขียวเต็มหน้าจอเลยอะ
สตาร์ทเราไม่ติดแล้วเห็นไหมน้ำมันน้ำก็ไม่มีใส่ น้ำมันก็มีน้ำออยปน ชิบหายการช่างอ๋อไอโบโดนไอ้นี้ดิโบโดนถังเหลืองเนี่ยมันเป็นสารกัมมันตรังสีอ่ะไปโดนมัน
แขนผมก็เป็นสีเขียวนี่หว่า
คู่กับซายุปั๊บนี่คือแบบสุดๆ
เขียวม่วงเขียวม่วง
ก็หนูอยากช่วยพี่นี่นาหนูคิดว่าหนูทำประโยชน์แล้ว
แล้วเอาน้ำมันดีเซลไปเติมรถ เอ้านี่อีกคนนึงอีก หมดอะตี้กูเนี่ย
เอ้า
เขียวแม่งทุกคน
มาอย่างเงี้ยพายุ
เย้พายุเหรอพี่ย่า
พายุมาอีกแล้วพายุทรายด้วยรอบนี้
โอ้ยดึงเบรกมือ ดับเครื่องรอไม่ได้ไปไหนแล้ว พันแปดร้อย
หินพี่ย่า
ไม่โดนไม่โดนน้อง ยากมากมืออาชีพ
เอาจริงๆลงไปขี่บนพื้นทรายอะไรนะผมว่า
ขวามือขวามือมีพี่เหมือนมีบ้าน
หม้อน้ำหม้อหม้อหม้อน้ำร้องพอดีเลยถึงป่าวะ ไปไหลไปไหลไป
อุ้ยมันมีป้ายด้วยพี่ย่า
เบรกมือเข้ามาในบ้านนี้นะครับก็จะเจอกับ
ตกใจพี่ย่า
เอาของมารวมกันคุณเช็คน้ำเช็คอะไรเลยหยิบแต่ของมีค่าโอเคไม่มีอะไรละไปต่อ บ้านนี้ของเยอะชัวร์
เยอะมากพี่ย่า
อยู่ในห้องเนี่ยเป็นร้านอ่ะอ่าเอาของไปแยกข้างนอกเลยครับ ก็อาจจะเป็นฉนวนล่อฟ้า
พี่โบทำไมพี่เอาระเบิดมา
ฮะ สามพันแปดร้อยโหรถอย่างแรงโอ้โหหลบหลบเหมือนวิหาคีสังเกต
ว้าวไม่อยากจะเชื่อ
ระวังหลุมนะบังย่ามีหลุมด้วย
เห็นเลยอ่ะ
ผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าโชเฟอร์มากประสบการณ์มากกว่าสิบสี่ปีผมเป็นแท็กซี่มามากกว่าสิบ
วินั่นมันบ้าน
ไม่เอาละบ้านอะไรทั้งนั้นบ้านเล็กเกินไปเราจะไม่จอดนะทุกคนเป้าหมายของเราต้องเป็นบ้านหลังใหญ่เท่านั้นอันนี้เป็นการ
อันนี้คืออะไรทำไมพี่ยา
โชว์ drift โชว์
ขับวน
drift โชว์ drift ด้านหน้านั้นคืออะไร
น่าจะหินใหญ่ป้าพี่
บ้านบ้านสองชั้นชัวร์
เฮ้ยบ้านจริงด้วยพี่ย่ารู้ได้ไงอ่ะ
แน่นอนโชเฟอร์มากประสบการณ์โอเคครับเราจะสำรวจบ้านหลังนี้และซัดตรงกันยาวๆมีคนมีอะไรไหมมีคงมีของไหม
มีครับมีอยู่มีเยอะอยู่
โอเคครับด้านในก็
ของเยอะมากพี่
ด้านในก็จะมีน้ำมันดีเซลไฟหน้ารถลูกบอลแล้วก็ของต่างๆนานาแล้วก็น้ำมันหลังบ้านจะมี นั้นอีกโอเคน้ำมันนะครับเราจะเอาไปเติมเพิ่มน้ำมันเราเหลือๆรถแม่งโคตรประหยัดน้ำมันน้ำยังมีอยู่น้ำยังมีอยู่แต่เติมดีกว่า
เขาเติมอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่น้องเติมนี้เลย stand by
เรียบร้อยแล้วพี่ย่า
let's go อุ้ย เราได้พาระเบิดเหรอวะโอ้โห
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
อาหารเต็มเลยใครจะกินใครหิวมะข้างบนมันดูอันตรายมากๆตอนนี้ใกล้ ห้าพัน สุดๆเลยนะทุกคนไปแบบนิ่มๆด้านซ้ายมีกระต๊อบเล็กๆครับผ่านดีกว่าเราจะแวะแต่แบบ
เผื่อมีของดีนะ
ใหญ่ๆ โอ้เต็มแล้วตอนนี้น้ำเราเต็มอะไรเราเต็มแล้ว
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
ห้าพันเราจะต้องไปเจอกับสะพานไงพี่ย่า แต่พี่ย่า
และทำไมไม่บอก ฮะแล้วทำไมไม่บอกแม่งฟางมาตั้งนานมาตายโง่ว่าแต่ฟักเฮ้ยรีไวได้ป่ะรีไวได้ป่ะรีไวได้ป่ะขอลองรีไว
ได้ได้
โอ้โห อย่ารีไวอย่ารีไวอย่ารีไว รถเราหายไปไหนไม่รู้
เกิดมาไม่มีรถ
แล้วก็ตาย <laughs> รีไวแล้วตาย
อ้า
คือระบบ revive เกมนี้มันแบบว่าตายตรงไหนจะเกิดตรงนั้นถ้าหากเราตายในที่ที่มัน bug bug หรือตายในที่ที่แม่งจะตายรัวๆก็จะเป็นการตายที่แบบรัวๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาได้แค่
โอ้ย
ห้าพัน เมตร ห้าพันหกร้อยสอง เมตรถ้าคลิปนี้ถึงพันไลค์รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาตะลุยถึงหมื่นเมตรกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าตายโง่นะครับ ห้าพัน เมตรเป็นสะพานนะ